สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้นอยู่กันที่evaclinic เวชกรรมนะคะ ต้นกำเนิดแห่งความงาม ซึ่งวันนี้นะคะมิ้นจะลองมาดูแลผิวพรรณของตัวเองนะคะ เป็นครั้งแรกที่จะมาเข้าคลินิกเวชกรรมนะคะ ก็อยากจะสวยขึ้นมา เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะปั่นเชียงใหม่ไปกัน วันนี้เราจะมาลองดูว่าเราสามารถทำอะไรกับผิวเราได้บ้างให้มันแบบว่าดูเป็นผู้หญิงมากกว่านี้ ดูกระจ่างใสมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ เรากำลังดริบวิตามินผิวค่ะ ก็คือเป็นการ ช่วย ทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ วันนี้ แล้วก็จะไปช่วยหยุดการสร้างเม็ดสีของเม็ดสีเมลานินนะคะทำให้เราจะคล้ำยากขึ้น แล้วก็จนในที่สุดก็จะไม่คล้ำนะคะ เพราะว่ามินปั่นจักรยานมาหลายปีก็จะมีรอยแทนลายแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่เคยทำเลย การดริบผิวครั้งนี้ แล้วผู้เชี่ยวชาญนะคะบอกว่าการดริบผิวเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลาเรามาทำอ่ะแล้วไปตากแดดอ่ะมันก็จะคล้ำยากขึ้น เดี๋ยวเราจะยิงไฮฟูกันแล้วนะคะ ที่ปอมแปมทำให้ค่ะ
อันนี้จะเป็นการยกกระชับใบหน้านะคะด้วย HIFU Ultraformer นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็หลังจากทำไปแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะสังเกตเห็นได้เลยว่าแก้มช่วงที่ทำเนี่ยจะมีความเรียวแล้วก็
อืม
V shape ขึ้นนะคะ
อืม
ช่วยเก็บเนื้อแก้มส่วนเกิน
ค่ะ อืม อืม
ใครที่เป็นคนที่ชอบหน้า V shape
ค่ะ
นะแบบเกาหลีอย่างเงี้ยนะ
อืม
ตัวนี้เหมาะนะคะหลังจากทำปุ๊บเห็นผลทันทีหลังทำเลย
เหมาะค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะ แก้มไหมไม่มีร่องแก้ม ไม่มีร่องแก้ม เดี๋ยวพี่เก็บเจลให้แล้วเดี๋ยวให้ช่างมาใส่
ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวมาให้ช่าง
แล้วข้างนี้ นี่นะคะคือ หลังทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังชาอยู่นะคะยาชายังอยู่ แต่ว่าหน้าเราคือร่องแก้มอะไรนี่กระชับหมดเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะยกขึ้นอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นหลังจากที่มิ้นทำไฮฟูมา 1 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็เป็นดริปผิวด้วยวิตามินนะคะ ก็ รู้สึกว่าดูสิ มันก็ผิวหน้าชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ที่เห็นได้ชัดก็คือเหมือนแก้มเรายกกระชับขึ้นนะคะ จากแบบบางทีมันมีริ้วรอยจากการโดนแดดแบบอย่างหนักมา 5 ปีแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ทำไฮฟูนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำกันอีกนะคะ รอดูว่า มันจะดีขึ้นแค่ไหน แต่รู้สึกเลยว่าร่องแก้มอะไรเงี้ย มันจะหายไปริ้วรอยนะคะ หรือว่าหน้ายกกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ก่อนมามินก็ไปทำเลเซอร์หน้าใสนะคะ จาก evaclinic เนี่ยแหละ ก็คือเดี๋ยวกลับไปเชียงใหม่อีกรอบนี้นะคะ ก็จะไปดริปผิวด้วยวิตามินอีกรอบนึงค่ะ เผื่อว่าจะขาวกระจ่างใสไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะปั่นจักรยานเรื่อยๆ ก็โดนแดดเรื่อยๆ ถ้าเราไปเพิ่มวิตามินไว้ผิวเราก็จะแข็งแรงนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจตอนนี้ทาง evaclinic เวชกรรมเชียงใหม่เนี่ย เขาก็มีโปรโมชั่นราคาน่ารักน่ารักเยอะมากเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ไป สอบถามเข้าไปดูให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยดูสุขภาพผิวหรือว่าแบบเหมือน ให้คำแนะนำได้เลย เพราะว่าพี่ๆที่คลินิกเนี่ยน่ารักกันทุกคนพร้อมที่จะให้คำปรึกษาทุกคนเลยนะคะ ก็ใครสนใจรีบเข้าไปค่ะที่เชียงใหม่นะคะ evaclinic ค่ะ เผื่ออาจจะเจอมิ้นที่นั่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามิ้นไปทำอะไรมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ โอเค